ผู้ที่จะออกจากเวที The Moon Season สอง เป็นคนที่สองคือ คุณมะนาวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ชื่อที่ดิฉันประกาศต่อไปนี้นะคะ
ร้องไห้หน่อยร้องไห้หน่อย
ประกวดเข้าแข่งขันบนเพลงบนเวที The Moon Season สองค่ะ ผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ คุณ คุณ ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ยังได้รับกุญแจรถยนต์โนคานะคะ และยังได้รับถ้วยรางวัล
โนค่ะ ไม่มีรถดีกว่า
หนุนดีท็อกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ดิฉันจะประกาศผู้ที่ชนะแล้วนะคะ ได้แก่คุณ คุณ ดิฉันจะประกาศแล้วนะคะ ได้แก่คุณ คุณ
จะดีใจดีไหมเนี่ย
ทุกท่านฟังให้ดีนะคะ ว่าจะเป็นใคร คนคนนั้นคือคุณ คุณมินนี่ค่ะ
อ้าวมินนี่รับรางวัลด้วยแล้ว เอ๊ะตบมือหน่อยแล้ว
โนค่ะ
มินนี่มินนี่ มิตรอาริยวะรับรางวัลแล้วถามว่าส่งงานหรือยังคะ
ขอเชิญคุณใบเตย มารับรางวัลรองชนะเลิศด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นถ้วยรางวัลจาก ผู้สนับสนุนเครือข่ายดีท็อกค่ะ ค่ะ สำหรับการแสดงของกองสองก็ได้จบลงแล้วนะคะ ข้อคิดที่ได้จากการแสดง รอบกองไฟนี้คือ คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะเสมอไป ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่เป็นไร โอกาสที่จะลองใหม่มีอีกมาก อย่าคิดว่าฉันต้องชนะเวทีนี้ให้ได้ เวทีอื่นอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ และไม่อิจฉาริษยาคนที่ชนะ ควรภูมิใจที่เขาชนะ และจงภูมิใจที่ได้มีโอกาสแสดงฝีมือ เพื่อทดสอบความสามารถของตัวเอง เราทุกคนเวลาทำอะไรก็ควรรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าท้อ ยังมีโอกาสอีกมากมายให้ลองใหม่ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ โอเคค่ะ นั่งลงได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ <laughs> ดีมาก เพิ่งคิดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นั่งลงค่ะพะวงหลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกง
มาลูกทุ่งอย่างเดียวเลยนะคะมาสเตอร์
เพื่อหา
ทำภาคกากไปไกลตาในอุราละทมตรมไม่ เจ้าทำเหมือนพี่เมืองเจ้าทำเหมือนพี่มองผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนล้างไป ยายมาตัดไมตรี พี่แฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดลอน ดอกเอ๋ย เจ้าดอก ดอก
ดอกพลับ
ดอกพลับเฉยๆ ดอกพลับ ดอกอะไรคะ ดอกพลับพลึง กองอะไรดีลูก ขอเชิญกองหนึ่งออกมาแสดงเอ้ยตะละบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อหนู
วันนี้พวกหนูขออนุญาตแสดงละครเทิดพระเกียรติพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากชั้นป ห้าทับหนึ่ง วันนี้เมย์หนูและจ๋าขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรละกันนะคะ
คำ คำ คำขวัญของพวกเราคือ ดีเก่งเลิศเชิดชูคุณธรรมนำเราสู่ความสำเร็จค่ะ
เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้จะมาแสดงรอบกองไฟค่ะ วันนี้เป็นวันที่นักเรียนชั้นป ห้า ไปทัศนศึกษา พวกเขาไปที่พิพิธภัณฑ์บุคคลดีเด่น มีพี่ส้มเป็นคนคอยแนะนำ
นักเรียนจ๊ะ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ ที่มีรูปภาพบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่าง เพราะบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ปกป้องประเทศของเรานะจ๊ะ รูปนี้เป็นรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นผู้กอบกู้เอกราช สมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งจ้ะ
รูปถัดไปเป็นรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นผู้กอบกู้เอกราช สมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองจ้ะ
พี่ส้มคะ แล้วนี่เป็นรูปของใครเหรอคะ
นี่เป็นรูปของชาวบ้านบางระจันจ้ะ แล้วน้องๆรู้ไหมจ๊ะว่ารูปนี้เป็นรูปของใคร ลองสังเกตที่ดาบสิจ๊ะ ดาบข้างหนึ่งเป็นยังไงจ๊ะ ว่าไงนะคะ
หักค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วพอจะเดาได้ไหมคะ
พระยาพิชัยดาบหักค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วอยากทราบประวัติไหมคะ
อยากค่ะ
พระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อจ้อย เกิดที่บ้านหัวห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อายุมาฝากที่วัดเพื่อร่ำเรียนวิชา เฉิดกับพวกมาหา มาหาทางทะเลาะวิวาทกับจ้อยเสมอ เขาจึงตัดสินใจออกจากวัด โดยมิได้บอกพ่อ แม่ และครูอาจารย์ จ้อยได้ฝึกมวยกับครูชื่อเที่ยง และเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดีฟันขาว เนื่องจากไม่เคี้ยวหมากพลู ต่อมาได้เป็นลูกศิษย์ของครูมวยชื่อเมฆ นายทองดีอยู่กับครูเมฆได้ประมาณสองปี ก็ขอลาไปศึกษาการฟันดาบที่เมืองสวรรคโลก จนเก่ง หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวเมืองสุโขทัยและเมืองตาก ระหว่างทางได้รับศิษย์ไว้หนึ่งคน ชื่อบุญเกิด ที่บุญเกิดถูกเสือคาบ ทองดีได้ใช้มีดแทง ทองดีได้ใช้มีดแทงเสือและช่วยบุญเกิดไว้ ภายหลังนายบุญเกิดได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าตากสินเป็นหมื่นหาญณรงค์และเมื่อนายทองดีเดินทางมาถึงเมืองตาก ขณะนั้นได้มีพิธีถือนามพิพัฒน์สัตยาที่วัดใหญ่ เจ้าเมืองตากหรือพระเจ้าตากสินมหาราช จัดให้มีมวยฉลองด้วย นายทองดีได้ชกมวยกับครูห้าว ซึ่งเป็นครูมวยมือดี แต่ก็เอาชนะได้ และได้ชกกับครูหมึก ถึงแม้ครูหมึกจะตัวใหญ่รูปร่างสูงแต่ก็ชกชนะ เจ้าเมืองตากพอใจมาก จึงถามว่าจะมาอยู่ด้วยกันไหม นายทองดีจึงอยู่ด้วยและรับและรับราชการด้วย เป็นที่โปรดปรานมากได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสา
ประวัติหลวงพิชัยดาบหัก
ไหนจ๊ะ
นี่ค่ะ
อ่านต่ออันนี้เลย
ปีพศสองพันสามร้อยสิบห้า โปสุภายกกองทัพตีเมืองลับแล ณ วัดเอกา พระยาพิชัยได้ป้องกันเมือง มีพระเจ้าพระยาสุรสีห์ยกกองทัพเมืองพิษณุโลกมาช่วยเมืองพิชัยด้วย เจ้า เจ้าพระยาสุรสีห์กับพระยาพิชัยดาบหัก ยกพลเข้าตีค่ายพม่า ไล่ตะลุมบอนฟันแทงทหารพม่า ล้มตายเป็นอันมาก พม่าต้านทานมิได้ ก็แตกพ่ายกลับไป
นักเรียนนักเรียนมาแสดงตรงกลางนะคะ จะลบกันก็ลบตรงกลางนะคะมาสเตอร์ยังสงสัยอยู่ทหารไทยทำไมใช้ดาบจีนกระบี่จีนเนี่ยลูก
พม่าก็ได้ใช้ดาบ พม่าเห็นพระยาพิชัยเสียเชิงเช่นนั้น ก็จะเข้ามาฟันพระยาพิชัย หมื่นหานรงค์ทหารคู่ชีพของพระยาพิชัย ได้เข้ามาช่วยฟันพม่า แต่แล้วก็ถูกทหารพม่ายิงตรงอก ทะลุหลัง ล้มขาดใจตาย พระยาพิชัยเห็นหมื่นหานรงค์ถูกกระสุนปืนฆ่าศึกตาย ก็เสียใจมาก เลยบันดาลโทสะ ไล่ฟันแทงพม่าไม่คิดแก่ชีวิต พม่าต้านทานไม่ไหว ก็พ่ายแพ้ไป ดังนั้นจึงได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักจ้ะ
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ หนึ่ง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
หนึ่งสอง
กตัญญูกตเวที ความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ และความรักชาติของพระยาพิชัยดาบหัก จึงทำให้สามารถชนะกองทัพพม่า และรักษาเอกราชของชาติไว้ได้ตราบจนเท่าทุกวันนี้
หนึ่ง สอง
สอง ทำให้ได้คติพจน์ที่เป็นความจริงว่า ข้าสองเจ้า บ่าวสองนายมิดี เนื่องจากจะทำให้เกิดความระแวง และไม่ไว้ใจกัน ดังนั้นพระยาพิชัยดาบหักจึงขอให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกสำเร็จโทษตน และเป็นการถวายชีวิตสมเด็จพระเจ้าตากสิน ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเนตรนารี โปรดยืนขึ้น กล่าวตามข้าพเจ้าสามครั้งว่า Very good หนึ่ง สอง สาม Very good Very good
Very good Very good
Very
Very good อ่านะครับ อ่าโอเคนั่งลงค่ะนั่งลงดีมากค่ะสนุก